เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ โดยในวันนี้แอดมินจะมาประกาศแจ้งเตือน ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ออกมาประกาศแจ้งเตือนในขณะนี้ เป็นฉบับที่หกแล้วนะครับ แจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนัก คลื่นลมแรง บริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง มีผลกระทบตั้งแต่วันนี้ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคม หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณด้านตะวันออกของมาเลเซีย คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมประเทศมาเลเซีย และภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยในคืนนี้ สิบหก ธันวาคม จะทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ โดยพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ วันที่ สิบหก ธันวาคม บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วน สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคม บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรง โดยอ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร สำหรับทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย ส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทย ควรงดออกจากฝั่ง ในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องเตือนภัยพิบัติ จะนำข้อมูลข่าวสารมาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ